สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะครูก็จะมาอธิบายการบ้านเนาะ ในทักษะภาษาของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เนาะ สัปดาห์นี้เราจะมาเริ่มที่แบบฝึกหัดที่ 2 เนาะ ส่วนแรกจะเป็นอ่านหนังสือเรียนแล้วตอบคำถาม อ่านหนังสือเรียนภาษาพาทีเนาะเรื่องควายข้าวและชาวนา ให้นักเรียนเนี่ย อ่านเนื้อเรื่องเนาะเนื้อเรื่องควายข้าวและชาวนาในหนังสือภาษาพาทีเนาะแล้วก็ตอบคำถามตามมาอย่างเช่นข้อ 1 ค่าย ควายข้าวและชาวนา มีจุดประสงค์ในการจัดอย่างไรและมีรายละเอียดการเข้าค่ายอย่างไรบ้าง อันนี้นักเรียนต้องไปอ่านเนื้อหาในเรื่องนี้เนาะแล้วก็ นำมาตอบคำถามในข้อนี้ทั้งหมด จะมีทั้งหมด 7 ข้อด้วยกันเนาะสำหรับเรื่องนี้ ต่อมาอ่านเรื่อง อ่านหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำเนาะเรื่องชมรมคนรักวรรณคดี อันนี้ ก็อ่านหนังสือเหมือนกันเนาะในหนังสือวรรณคดีลำนำแล้วก็ นำเนื้อเรื่องเนี่ยมาตอบคำถามอย่างเช่นข้อแรก แต่น่าเสียดายที่เธอไม่ยอมออกมาพบฉันอีก ฉันรู้นะว่านี่คือความตั้งใจของเธอ เธอในข้อความดังกล่าวหมายถึงใครและอะไรคือความตั้งใจของเธอคนนั้น คำถามก็คือเธอหมายถึงใครเนาะ ความตั้งใจของเธอคืออะไร แบบนี้เนาะเป็นต้น สำหรับเรื่องชมรมคนรักวรรณคดีก็จะมีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันเนาะ5 ข้อถึงตรงนี้ ต่อมา ส่วนที่2เนาะเป็นการบอกความหมายอธิบายและฝึกใช้คำข้อ 1 วาดภาพประโยชน์ที่ได้จากผ้าขาวม้าลงในกรอบสี่เหลี่ยมแล้วเขียนบรรยายประกอบภาพเนาะ อันนี้ก็คือให้นักเรียนวาดภาพ วิธีการใช้ผ้าขาวม้าเนาะภาพแรกอาจจะวาดแบบ ใช้คาดเอวก็ได้แล้วเราก็เขียนอธิบายว่า ผ้าขาวม้านำมาใช้ในการคาดเอวแบบนี้เนาะเป็นต้น ต่อมาข้อ 2 เติมคำลงในช่องว่างให้ตรงกับความหมาย อันนี้เขาก็มีตัวอย่างมาให้เนาะ อย่างเช่นข้าวกล้า ข้าวกล้าเป็นข้าวหนึ่งหมายถึงข้าวเปลือกที่เพาะไว้สำหรับย้ายไปปลูกที่อื่นเนาะ อันนี้จะมีอยู่ในเรื่องควายข้าวและชาวนานักเรียนสามารถไปเปิดหาคำตอบได้ในหนังสือภาษาพาทีเนาะเรื่องควายข้าวและชาวนา ข้อ 3 หาความหมายของคำจากภาพที่กำหนดให้ อย่างเช่น ภาพแรกเป็นภาพควายเนาะ ควายหมายถึงอะไร อันนี้ก็จะเขียนความหมายว่าประมาณว่า หมายถึงสัตว์สี่เท้าชนิดหนึ่ง นำมาใช้ประโยชน์ในการไถนาหรือ ลากเกวียนแบบนี้ก็ได้เนาะ ภาพที่2เรียกว่าแอกเนาะหมายถึงอะไร อันนี้ก็จะมีความหมายอยู่ในหนังสือภาษาพาทีเช่นกันเนาะเรื่องควายข้าวและชาวนา นักเรียนสามารถเปิดหาคำตอบได้เลยเนาะ ข้อ 3 เติมคำในช่องว่างให้เป็นสำนวนที่สมบูรณ์แล้วหาความหมาย อย่างเช่น ข้อ 1 กงเกวียนกรรม กรรมเกวียนแบบนี้เป็นต้นเนาะกงเกวียนกรรมเกวียน หมายถึงอะไรเนาะ หมายถึง กรรมสนองกรรมเวรสนองเวรก็คือใครทำอะไรไว้ก็จะถูกทำแบบนั้นกลับมาเป็นต้นเนาะเวลาเขียนความหมาย เขียนสั้นๆให้ได้ใจความเนาะ ข้อต่อมา เขียนคำตามหัวข้อที่กำหนดข้อละ2คำดังนี้เนาะ อย่างเช่นตัวอย่าง ให้เขียนคำสองพยางค์ที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำและอักษรสูง สองพยางค์หมายความว่า เราออกเสียงสองครั้งคำว่าพยางค์หมายถึงการออกเสียงแต่ละครั้งเนาะอย่างเช่นคำว่ายุ้งฉางก็คือออกเสียงสองครั้งก็จะเป็นสองพยางค์เนาะนาข้าวแบบนี้ อักษรต่ำและอักษรสูงเป็นอย่างไร อย่างเช่นคำว่ายุ้งฉาง อาจจะขึ้นด้วยพยัญชนะต้นเป็นยอยักษ์ยอยักษ์จะจัดเป็นอักษร ต่ำเนาะ ส่วนพยางค์ที่สองขึ้นต้นด้วยฉาง ฉางฉอชิงเป็นอักษรสูงแบบนี้เป็นต้นเนาะเราจะรู้ได้อย่างไรว่าตัวอักษรใดพยัญชนะใดเป็นอักษร ต่ำอักษรสูงหรือว่าอักษรกลางเนาะอันนี้ เราสามารถมาดู หนังสือภาษาพาทีเนาะ หน้าที่29หน้าที่29จะมีอธิบายมี คำอธิบายบอกอยู่ว่าอักษรกลางมีตัวอะไรบ้างอักษรสูงมีตัวอะไรบ้างอักษรต่ำมีตัวอะไรบ้างเนาะ แล้วก็ครูจะอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมในคลิปต่อไปเนาะ ต่อมา ข้อ 2 เลือกคำเป็นคำตายจากข้อความต่อไปนี้เติมในช่องที่กำหนดให้ คำเป็นคำตายคืออะไร ครูก็จะอธิบายรายละเอียดในคลิปต่อไปเช่นกันเนาะ ต่อไป ผันวรรณยุกต์คำที่กำหนดให้และเขียนลงในตารางที่ให้ถูกต้อง การผันวรรณยุกต์เนาะครูก็จะอธิบายรายละเอียดในคลิปต่อไปเช่นกัน ข้อ 4 เขียนคำพ้องความหมายเติมในช่องว่าง พ้องความหมายหมายความว่าคำที่มีความหมายเหมือนกันเนาะ อย่างเช่นตัวอย่างที่เขาให้มาดอกไม้ จะมีคำที่แปลว่าดอกไม้เยอะแยะเลยเนาะ อย่างเช่นคำว่ามาลี ผกา บุษบง เป็นต้นเนาะ แปลว่าดอกไม้ ควายอย่างเงี้ยเราก็หาคำที่แปลว่าควายมาเติมให้ครบเนาะ อย่างเช่น กระบือก็ได้เนาะ กระบือก็แปลว่าควาย แบบนี้เป็นต้นเนาะ สำหรับข้อ 4ต่อไป ข้อ 5 เนาะ นำคำที่กำหนดมาแต่งประโยคที่มีความหมายตรงและความหมายเปรียบเทียบ ความหมายตรงและความหมายเปรียบเทียบเป็นอย่างไร อย่างเช่นตัวอย่างคำว่าเด้ง ความหมายตรงเด้งก็คือหมายถึงกริยาอาการของอาจจะเป็นลูกบอลหรืออะไรแบบนี้เนาะที่สามารถเด้งได้ อย่างเช่น โก้เดาะบอลเด้งไปโดนหน้าเพื่อน ความหมายเปรียบเทียบความหมายเปรียบเทียบอย่างเช่นคุณแม่ฉันหน้าใสปิ๊งเพราะทาครีมหน้าเด้ง เด้งตัวนี้ไม่ได้แปลว่าบอลเด้งละไม่ได้แปลว่ากริยาอาการที่มันเด้งไปเด้งมา อันนี้เป็นการเปรียบเทียบว่าหน้าคุณแม่เนี่ย เด้งลักษณะคล้ายๆกับลูกบอลนั่นเอง อย่างเช่นข้อ 1 เปรี้ยว ความหมายตรงก็คือรสชาติถูกไหมคะ อย่างเช่น มะม่วงมีรสเปรี้ยว อันนี้คือความหมายตรงๆเนาะ ความหมายเปรียบเทียบล่ะ เปรี้ยวอาจจะหมายถึง ผู้หญิงคนนั้นแต่งตัวเปรี้ยวมาก อันนี้ไม่ได้แปลว่าผู้หญิงคนนั้นแต่งตัวรสชาติเปรี้ยวนะ แต่หมายถึงว่าเขาแต่งตัวแบบวัยรุ่นทันสมัย อะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ ต่อมา ข้อ 6 คิดปริศนาคำผันวรรณยุกต์จากความหมายแต่ละวรรคของบทกลอนแล้วเขียนลงในวงเล็บ อันนี้ตัวอย่างที่เขาให้มาเนาะ ความหมายคือค้นเสาะสืบแสวง เขาก็เลยนำคำว่าหามาใส่ในวงเล็บเนาะ โรคร้ายแรงในอดีตก็คือหา เป็นการผันวรรณยุกต์ทีละตัวเนาะ หา หา ห้า แบบนี้เนาะ ส่วนข้อต่อมา มันข้นจากพืชสัตว์จะเป็นคำอะไรได้เนาะ เจียวต้มผัดเป็นอาหาร ตัวร้อนบอกอาการ ช่วยไขขานให้รู้ที อันไหนที่เราพอจะไขปริศนาได้บ้าง อย่างเช่นตัวร้อนบอกอาการ อันนี้น่าจะเป็นคำอะไร น่าจะเป็นคำว่าไข้เนาะ ไข้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคำที่ผันมาข้างบนก็ต้องเป็นไข่ถูกไหม คำแรกก็ต้องเป็นไข่ มันก็จะผันเป็นไข่ ไข่ ไข้แบบนี้เนาะให้คำเนี่ยมันตรงกับความหมายด้านซ้ายเนาะ ไขก็คือมันข้นจากพืชสัตว์ ไข่ก็คือเจียวต้มผัดเป็นอาหาร สามารถเอาไปเจียวต้มหรือผัดเป็นอาหารได้ แล้วก็ไข้ก็คืออาการของการตัวร้อนบอกอาการไข้นั่นเองเนาะ แบบนี้เป็นต้น ข้อสุดท้ายของแบบฝึกหัดที่2เนาะ เป็นการคัดลายมือ ให้นักเรียนเนี่ยคัดบทร้อยกรองด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดให้สวยงามเนาะ ค่ะสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แบบฝึกหัดที่ 2 ก็หมดแค่นี้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้